ดูนะครับ เขาได้
ของเล่นมาใหม่
ของเล่นมาใหม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
คอนโทรลวาล์ว
คอนโทรลวาล์วนะครับ อันนี้มันช่วยป้องกันไม่ให้น้ำยามันพุ่งออกถูกไหมครับ เวลาเราเติมน้ำยาหรืออะไรต่างๆ เอาลองใส่ให้ดูนะครับ อยากดูครับตอนนี้ ไม่ต้องรันเครื่องนะครับ ขอดูนะ ไม่มีพุ่งปี๊ดเลยใช่ไหม เฮ้ย อ้าว ใส่เกจเข้าไป ใส่ไม่ได้ หัวเล็ก หัวเล็กเอาสายนี้แทน แทนสายเขียวไป เฮ้ย ด้าน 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 ต้องถูกด้านสิครับ เดี๋ยวสั่งซื้อเกจใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้เกจนี้ก็ใช้ไปก่อน
นี่
ไหนดูน้ำยา ไหนน้ำยาเมื่อกี้
ก็หมุน
เวลาเราต้องการให้
ถ้าเราต้องการ
ก็หมุน
ออกก็
เฮ้ย น้ำยาไม่เยอะจังวะ 300 เลยเหรอ
หมุนเข้า
โอเค โอเค เอาทีนี้รัน เดี๋ยวเก็บน้ำยา จะไปรันหรือจะ
พี่ใครนี่เหรอ